ดีไหม เออโอเคครับ จับมือกันหน่อยครับจับมือกันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ลุ้นกัน ทักทายกันหน่อยครับ ครับผม ครับผม
สองหลอดนี่นะฮะโอเคนะครับนะ ผมบัวหูได้เป็นห้องไฟก่อนเอาเอาเอาขานี่มาข้างหน้า เอามาข้างหน้า โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะฮะเอาพิจารณาครับ โอเคนะฮะ ตื่นเต้นป่ะครับ ตื่นเต้นครับ เอาหนึ่ง สองสามครับเปิดครับ ใครครับ เอาพี่สุราครับได้รับการเลือกตั้งครับ เบอร์ เบอร์สองเนาะ นะครับก็ ขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านยังไงแพ้ชนะก็เราก็คนบ้านเดียวกันเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคนะฮะชัดเจนนะฮะ ขั้นตอนก็ทำเหมือนกันครับ ก็ให้ท่านมาเลือกเลยครับ ก็ วันนี้ได้เวลาที่ดีที่สุดแล้วครับของรบทที่จะ ได้เปิดฉลากครับ นะครับของผู้สมัครนะฮะซึ่งคะแนนเท่ากัน นะครับ เปิดครับ ได้รับการเลือกตั้งครับ เบอร์ เบอร์หนึ่งครับ นะฮะ ก็ เบอร์หนึ่งได้รับการเลือกตั้งนะครับ ส่วนท่านวิโรจน์ท่าน จับฉลากใบไม่ได้นะครับ นะครับ ก็โอเคนะฮะก็ยินดีกับท่านวิโรจน์ ก็ผมก็รักทุกคนนะฮะที่มานะครับวันนี้นะครับ ครับถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยเป็นที่พยานผมนะครับ โอเคครับ เป็นภาพที่ผมประทับใจมากวันนี้ครับ
ตำบลของผมเนี่ย ได้จับฉลาก มีอยู่ ทั้งสอบตและ ผู้บริหาร ผมว่าถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า เขาจะไม่ได้ตำหนิว่าประชาชนรักคนนู้นมากรักคนนี้มากเมื่อคะแนนออกมาเท่ากัน ก็ทางผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยท่านได้ดำเนินการตามระเบียบ ทั้งทั้งที่ว่า เมื่อคืนนี่ เราก็ยังอ่านระเบียบอยู่นะได้ดูระเบียบว่าทาง ผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยก็ชัดเจนนะได้ชัดเจนว่าโอเคว่าเราจะต้องมีการจับสลาก ตอนแรกก็ได้เถียงกันอยู่ว่า จะมีการเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าจะมีคนร้องเรียนหรือเปล่านะตกลงตรงนี้ก็ ปัญหาตรงนี้ก็หายไปนะครับก็ ออกมาเป็นลักษณะรูปภาพที่ดีครับดีมากเลยอบต.หนองบัวทองดีมากเลยครับ
ครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณชาวตำบลหนองบัวทอง และขอบคุณ กกต.ระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบลที่ให้ความเป็นธรรมแก่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสองท่านที่มีคะแนนออกมา แต่ผมภูมิใจแล้วก็ดีใจ ตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ถูกแต่ผมขอสัญญาว่าผมจะพัฒนาหนองบัวทองไปในทางทิศทางที่ดีจะดูแลประชาชนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุข เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนให้เท่าเทียมกันหมดทุกทุกท่าน แล้วก็นโยบายที่ผมจะพัฒนาหนองบัวทองก็คือดูแลประชาชนถนนหนทางให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนากลุ่มอาชีพของชาวตำบลหนองบัวทองพัฒนาก้าวขึ้นตามที่ผมได้ทำสปอร์ตไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันอยู่ที่ งบประมาณ แต่งบประมาณเหล่านั้นจะพัฒนาถูกชุมชนหนองบัวทองได้มากเท่าไหร่เนาะก็อยู่ที่ข้อบัญญัตินะครับอันนี้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านตอนนี้ผมดีใจมาก ผมหวังว่าคงจะไม่มีการอะไรต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าการจับ หาผู้ชนะถือว่ายุติธรรมที่สุดแล้ว แต่ท่านที่ ไม่ได้รับการเลือกตั้งอันนี้ผมก็ยอมรับจิตใจของท่านว่าท่านมีน้ำใจดีที่สุดแล้วผมขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ระหว่างท่านซึ่งเป็นผู้สมัครนายก ทั้งสองฝ่ายนะมีความรู้สึกยังไงครับ
ครับขอเรียนอย่างนี้ครับผมนายวิโรจน์ชินวงศ์ ผู้สมัครนายกเบอร์สองครับ ในการมาจับฉลากวันนี้ก็ มีความรู้สึกว่าโปร่งใสชอบธรรมดีครับ
ครับแล้วก็จากนี้ไปท่านจะเอ่อทำงานอย่างไรต่อไปฮะ
คือ ในในส่วนที่จะดำเนินการต่อไปก็ จะมีหนังสือร้อง คัดค้านการนับคะแนนใหม่สองหมู่ครับ หมู่ที่ห้ากับหมู่ที่เจ็ดครับ ขอ ขอทั้งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนับคะแนนให้ใหม่ครับ
เนื่องเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากสาเหตุอะไรฮะ
เนื่องจาก คะแนนมันผิดพลาดอยู่ นะครับเพราะว่า ท้วงติงอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งไม่มีผลครับเลยจะมาขอ คัดค้านในการ นับคะแนนใหม่ครับ
ครับแล้วตอนนี้ตอนนี้มีการรวบรวมหลักฐานเอ่อยื่นยื่นไปทางกกตหรือยังฮะ
ที่ ยื่นแล้วครับทำเอกสารยื่นการนับคะแนนใหม่คัดค้านการนับคะแนนครับ
ก็ก็มีจุดจุดจุดเดียวใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
ท่านผู้สมัครทั้ง ปาวีเพิ่งไปครับ ปาวีนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่าน ปลัดนะฮะฝ่ายป้องกันนะครับท่านพอสมเลยนะฮะที่ท่านมาอำนวยสะดวกแล้วก็